สวัสดีครับพี่น้อง อยู่กับช่องเงาะน้อยลำเพลิน OFFlCAL ครับ และการเปิดช่อง ว้าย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  ไปหยังกันอีกทางพุ้น
เสียงนี่มันเป็น
จังหวะ บ่เป็นอรรถรสเลยแหมบ่
เสียงหยังล่ะ ฟ้องหัวขาดหัวขาทั้งคุณ เขาเจ้าพันตื่น ตื่นแล้วมันตื่นสนิท
นี่ครับพี่น้องครับ บรรยากาศหน้างานมื้อนี้ครับผม ของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ อยู่จังหวัดศรีสะเกษ ไอ้เบียร์
จังหวะนั้นขึ้นไหล
ยังก่อน
ขาอ่อนขา
ไปถามพ่อได้ไหม
ไม่หอดไม่หอด ไปถามเดี๋ยวถามพ่อ
พ่อ พ่อ
ถามเบิ่งครับ
ฮ้อนบ่
คือจังมานำกัน หามือก็ได้รถป้ายแดงตัว
ผู้ใด โอ้ ป้ายแดงมาใส่
แล้วว่าเราสิซื้อเครื่องบิน ประกันใส่
คุณเขาบอกให้ น้องว่าได้พาไม้ใส่มาสดป้ายได้ปะ
เนาะ นี่คนใหม่เนาะ แน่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  ออกนอกรั้วอีกแล้ว ปางกูครับ เข้ามาเสร็จแล้วคนหลายเลยเนาะ
เคยมาแม่นบ่ครับพ่อมึงนี่ เขาคือมาหม่องโรงปูน นี่ครับอยู่ปางกู่
รอบไหนเข้ามาเขาจอดของผมได้ไม่ที่มัน
รถบัสจอดได้บัตร
รถจอดในหนทาง จอดฝั่งไม่ได้ของยังไงเขาเจ้ากันจะจอดต้องถึง จืดบ่นะ
บ่จืดหวะ
เห็นไหม มีขนนกด้วยอ่ะ เขาน่าจะมีหมอลำมาลงแล้วเนี่ย เนาะ
แม่น
เก่า
เออ ไปจอดพู้นแล้ว
พวกจะสูงบ่ ท้องฟ้าปลอดโปร่งพี่น้องคะ บ่มีเมฆเลยค่ะ มีแต่แดด
แม่นครับ ท้องฟ้าโปร่งปลอดครับ
ปลอดโปร่ง แดดเนาะค่ะ ปลอดโปร่ง
เอ้า อาจารย์จิมมี่
ก็คือได้เนาะ
สวัสดีครับ อัน
แย่เลยไหม
หลงฮักเมียเขาไหม
เออ
เอาอีหลีเด้คือว่า
เออจิมมี่ทิติพล
หลงฮักเมียเขา
เขาคือว่าเป็นบ่เคยบอกเคยสอนเคยเห็นเป็นนะแนวบอกบ่สอนเห็น
เพลงนั้นแม่ยังก่อนนะ
อันไหน
ไอ้ลืมเขาเสียเถิดใจเอ้ย
เออลืมเขาสะเทือนใจเอ้ย
สิไปนั่งเซไปนอนเซนี่
อย่าเลย
อย่าเลยไปหากับเขา
ที่ว่าผู้ยืนตากแดดคุยกันตรงนี้
เอ้ยเสียอ๋อกำนันนก
กำนันนกอยู่ใจเย็น
นั่นเด้
ตัวคือเบิดเอาตัวเดียว
อยู่ในรถบ่
เออกำนันนกไหมเปิดประตูกำนันนก
ยังบ่เห็นได้มึง
เปิดประตูกำนันนกโว้
กลัวกำนันนกเคยดีล่ะ
คือว่า
เบิ่งเพิ่นสิไปนอนเซนี่
ขอเราหาหมองนอนแล้วอันนี้เราได้แล้ว
เด้นั่น
ตาจะไว้ไว้
บ่ตอนนี้อยากนอนแฮง
ลืมเขาสะเทือนใจเอ้ย
เราคือเด็กกูบอกแล้วเราคือ
ไปแล้วเขาเอารถไปจอดให้ไปหานอน
แต่คือครับว่าไม่ใช่รองเท้าบูท
เดี๋ยวรถไปจอดให้
ใส่รองเท้าแม่อียองแม่คนชมแม่โอ้ยมาแล้วกำนันออกออกออกกำนันนกมาแล้ว
โอ้กำนันนกกำนันนกโอ้เชิญเชิญเชิญ
เชิญค่ะเชิญ
เออคุณประวิตรโอ้
เดี๋ยวท่านรถมันคืออยากแต่
ปาดรถหยุ่มเบาะไปนึงคันแม่น้ำมันบกกว่า
เออเออเดี๋ยวอาจจะเดินเดี๋ยวเก๊ๆเนี่ยเอ้ย
ปัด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 
เก๊ๆนะเออเดี๋ยวมารับเชิญมางานเสือ
วันนี้อุ้ยวันนี้กำนันนกรับเชิญครับ
สั่งบอกไปได้มองนอนแล้วคุณเพื่อ
ลืมเขาสะ
คือได้แท้หมองนอนเนี่ย
มันคือสิหาอยู่หากินง่ายแท้
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกก็บอกมากัน
ว่าจังได
เลยว่าบ่ดิ
ฮะ
คักแท้มึง
แดง
คักแท้
เติมอย่างนี้ดิ
บ่
คักเติมอยู่ <laughs> กำนันนกเติมอย่างนี้ดิมื้อเช้าโอ้พ่อไอ้ตะวันลงรถว่าหั่นแหม่คือจังสร้างตกหมึกนี่แหมรู้บัวไปนึงไหมพ่อ
บ่คือได้ไปนั่งเบียดเขาในรถดอกเนาะ
โอ้จะแม่นรอเนาะ
ปานใดก็แง่ปานใดก็บ่แง่เลย
เดี๋ยวพอมาเชื่อว่าได้หมออาบน้ำเลยจะมากินกันเพื่อจะเสียบได้เด้
รถบัสมา
น้ำผุดธรรมชาติ
ครับ
แล้วคนไหนหมอพอดีเลยไหม
เอาถามเขาพี่กายมาจอดนั่นก็ได้เนาะ
เนี่ยพี่กายจอดรถอยู่ดิ
ที่ไหนเขาจอดตรงไป
นี่ครับ
กำลังใจนะครับ
พื้นที่สิเล่นแม่
เถิดใจเอ้ย
พ่อแหลมอยู่ไสวะ พ่อแหลม สูตรพ่อโจเด้ พ่อแหลม โอ้ เรียบร้อย
หาแนวมากินบ่ หิวข้าว หิวข้าว
อาบน้ำบ่แม่
อาบแล้วก็มาตั๊ว
อาบอยู่ไส
โอ้ย อาบอยู่งานพุ้นแหละ
บ่ อาบไว้ที่ นี่หน้างานของมื้อนี้นะครับผม อยู่ปางกู่นะครับผม ศรีสะเกษนะครับผม บรรยากาศร้อนครับผมมื้อนี้
แต่บอกว่าเอารถคันหนึ่งไปแหกแล้วก็แล้ว
แหกของแล้วก็ลุกออกไปทางไหน
ตอนนั้นบูด
อ้าว ไม่ได้นั่งขาใกล้กัน นี่คือว่าเป็นคนขอลงแม่
อ้าว
เนี่ยตัวมึงเนาะ
มึงว่าคนมาได้ไหน ว่าตื่นถอดปวดขา จับขาเขาไปพาดขาอยู่ขวางแมว
ปานนั้น
เอ้ย แล้วก็นอนสบายไปสิล่ะ
แม่นอยู่บ่
สาบาน
แม่นอยู่บ่
แม่นแล้วเนาะ แล้วก็ยิ้ม นั่นยิ้มพอมันเนี่ย นั่นยิ้ม มีความสุขกันนะ
อย่าปากแห้งเข้ามาแล้ว
เป็นบ้านอน
มีความสุขกันนะ มีความสุข มีความสุขกัน
เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังครับ แต่สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ